สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้เราจะไปเรียนเรื่องอะไร ติดตามเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบสอง นะคะ เรามาดูตัวอย่างในหน้า เก้าสิบเอ็ด นะคะ คำสั่งบอกว่าสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ที่กำหนดให้คือ หกสิบ บวก แปดสิบ เราจะต้องมาสร้างโจทย์ปัญหากันเองนะคะ เด็กๆ พอจะจำได้ไหมคะว่าในโจทย์ปัญหาจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ใช่ค่ะ ในประโยคสัญลักษณ์นะคะ ที่ให้มาการสร้างโจทย์ปัญหาต่างๆ สิ่งที่จะต้องมีนั่นก็คือ หนึ่ง สิ่งที่โจทย์บอก และ สอง คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อนี้ หกสิบ บวก แปดสิบ เราดูจากรูปภาพและเราก็มาสร้างโจทย์ปัญหาเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ ร้านค้ามีนมรสหวาน หกสิบ กล่อง มีนมรสจืด แปดสิบ กล่อง เด็กๆเห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก เพราะโจทย์ให้กำหนดมาว่า หกสิบ กับ แปดสิบ ต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ในข้อนี้ ให้เครื่องหมายอะไรมาคะ อ่า ให้เครื่องหมายบวกมานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามจะต้องมีความสัมพันธ์กับเครื่องหมายบวกนะคะ นั่นก็คือ ร้านค้ามีนมรสหวานและนมรสจืดรวมทั้งหมดกี่กล่อง เห็นไหมคะ นี่คือการสร้างโจทย์ปัญหาของการบวก เด็กๆก็จะต้องนำ หกสิบ มาบวกกับ แปดสิบ เด็กๆจะลอกตามคุณครูก็ได้นะคะ หรือเด็กๆอยากจะคิดเองก็ได้ ต่อมาในข้อที่สองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ให้มาว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เรามาดูกันค่ะ ว่าเราจะสร้างโจทย์ปัญหานี้ยังไง สิ่งที่โจทย์บอกมาคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แต่อันนี้คือเครื่องหมายลบ เราก็มาดูสิ่งที่โจทย์บอกก่อน สิ่งที่โจทย์บอกนั่นก็คือ น้ำยาล้างจานราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท น้ำยาถูพื้น ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เห็นตัวเลขไหมคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ ข้อนี้เป็นเครื่องหมายลบ เราจะทำยังไงคะ สิ่งที่โจทย์ถามเราจะถามว่าอย่างไรดี อ่ะ คุณครูถามว่าน้ำยาล้างจานราคามากกว่าน้ำยาถูพื้นกี่บาท เห็นไหมคะ ข้อนี้ก็จะได้ความสัมพันธ์ในการลบแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูในหน้า เก้าสิบสอง ค่ะ ในหน้า เก้าสิบสอง คำสั่งบอกว่าสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบจากประโยคสัญลักษณ์เช่นกันนะคะ เรามาดูข้อนี้ ประโยคสัญลักษณ์ให้มาว่า สามร้อยสี่สิบ ลบ หนึ่งร้อย เราจะตั้งโจทย์ปัญหายังไงดีคะ อ่า ฟาร์มแห่งหนึ่งมีลูกไก่ สามร้อยสี่สิบ ตัว มีแม่ไก่น้อยกว่าลูกไก่ หนึ่งร้อย ตัว นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกเรามานะคะว่าในฟาร์มเนี้ยมีลูกไก่ สามร้อยสี่สิบ ตัว มีแม่ไก่น้อยกว่าลูกไก่อยู่ หนึ่งร้อย ตัว แล้วสิ่งที่โจทย์ถามล่ะคะ อ่า สิ่งที่โจทย์ถามก็คือฟาร์มแห่งนี้มีแม่ไก่กี่ตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำ สามร้อยสี่สิบ มาลบกับ หนึ่งร้อย แล้วก็จะทราบนะคะผลลัพธ์ที่ได้นั่นเอง ต่อมาในข้อที่สอง ประโยคสัญลักษณ์ให้มาว่า สองร้อยสี่สิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ โจทย์ปัญหาที่ครูจะสร้าง สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ลุงเก็บไข่ไก่ได้ สองร้อยสี่สิบ ฟอง เก็บไข่เป็ดได้มากกว่าไข่ไก่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟอง เห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก ต่อมาสิ่งที่โจทย์ถาม ลุงเก็บไข่ไก่ เอ้ย ขอโทษค่ะ ลุงเก็บไข่เป็ดได้กี่ฟอง เด็กๆก็จะต้องนำทั้ง สอง มาทำไมกันคะ มาบวกกันนั่นเองนะคะ เพราะว่าไข่ไก่ได้ สองร้อยสี่สิบ ฟองแล้วใช่ไหมคะ แต่เก็บไข่เป็ดเนี่ยได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟอง เพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้เลยว่าไข่เป็ดนั้นเก็บได้ทั้งหมดกี่ฟอง แต่มันมากกว่าไข่ไก่แน่นอน เราก็ต้องนำมันมาบวกกันนะคะ ในข้อนี้คงไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ลองฝึกทำนะคะ และเมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ